โอเค สวัสดีครับทิดผัน ออนทัวร์วันนี้เรา ก็จะไปขี่ขับรถเล่นกันนะผม วนรอบสนามราชมังครับผมนะ วนรอบสนามกัน รอบสนามราชมังคลากีฬาสถานครับผมนะ ว่าเออบรรยากาศเราไม่ได้มานานแล้วผม เราจะ ดูว่าข้างบนมีอะไรกิจกรรมอะไรนะ เราจะดูข้างบนว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง เราจะดู มาดู อ๋อ อ่าเด็กๆเขาเล่นมาเล่นอย่างนี้กัน นี่ครับ เราจะมา วันนี้วันนี้มันไม่มีกิจกรรมอะไรนะเขาก็มาเล่นกัน เด็กๆเขามาเล่นกิจกรรมกัน นี่มาชมวิวอากาศเดินเล่นเล่นนะ นี่วันนี้เราก็จะมาโชว์ แล้วเราก็จะ โชว์ปึ๊บ ดูให้ดูวิววิวบรรยากาศตรงอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก สวยๆนะ โอเคเราก็จะไปต่อ ไปเดี๋ยวไปต่อครับผม นะเราจะมา ทีนะผม ร้านเราจะมาดูบรรยากาศทีหนึ่ง เราไม่ค่อยได้มานานแล้ว เขากำลังปรับปรุงภายในข้างใน กำลังปรับปรุงประตูข้างบน ปรับปรุงเวทีข้างบน ทางเข้าประตูนะ ปรุงทางเข้า เวที นี่มีตลาดนัด อินดอร์สเตเดียม ไม่ใช่ตลาดนัดกกทนะผมนะ แล้วเราก็จะเดินหาดูกับข้าวว่ามันมีอะไรน่ากินนะผมนะ นี่มันยัง หัววันอยู่แดดมันร้อนนะผม เขาก็ยังไม่มาออกกำลังกายพวก ตอนที่เลิกงานแล้วเขาก็มาเดินเล่นมาออกกำลังกายนะ ตอนนี้แดดร้อนอยู่ เราจะเราจะไปดู ไปดูว่าจะมีอะไรน่ากินมั้ง มาอัปเดตใหม่ๆ ให้ถูก ระวังนะ เราก็จะจอดรถไว้ตรงนี้ ตรงสนามเทนนิส เราเดินฝั่งนี้ไป เพราะฝั่งนี้มันมีมีสระว่ายน้ำเราจะเดินดูสระว่ายน้ำนะ สระว่ายน้ำกัน เราจะมาเดินดูชมอยู่ บรรยากาศ ไปดูดูตรงนกดีกว่า ที่ ทางเดินครับเราไปดูนก โอ้นกพิราบ นกพิราบเต็มเลยผม นกพิราบเต็มเลย ราบมีนี่เขามานั่งชม ดูนกให้อาหารนกอาหารปลา นี่ครับ พิราบเต็มเลยอ่ะ นกพิราบเต็มเลย โอ้นก อะไรมันดูด้วย ไม่ไป <laughs> ไม่ไปวะ ไม่บินไม่บิน ได้ดูนก นี่ดูปลาครับผมดูปลา โอ้มีปลาด้วย โอ้นี่ดูปลาดูปลาดูปลา ดูปลาครับผมดูปลา ปลาเลยปลานิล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  อืมปลานิลครับผม ปลานิลปลานิลน้อยตัวตัวยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ เออปลา เออมานี่มานี่หมดเลยมีอาหารให้มัน นี่ครับ ตึ๊บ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  ไม่มีสายไฟเลยไป ปั๊ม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  นี่เอานะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บปูมีปลานิลนะผมปลานิล มันต้องการ นี่ มีนกพิราบจะได้นกพิราบ ตรงนี้ก็มีปลานิล ปลาก็มีครับตรงนี้ โอ้ปลานิลปลานิลเยอะนะตรงนี้ โอ้กำลังตัวน้อยๆอยู่เลยนะเนี่ย ตัวนี้กำลังปลาตัวน้อยๆอยู่เลยไป เราจะไปเดินตลาดกันหาอะไรกินกันนะ เราจะไปหาอะไรกินก่อนตะวันจะตกดิน เอานะ จะไปหาอะไรกินก่อนตะวันจะตกดินนะเพราะว่า เราไม่ได้มาเดินนานแล้วครับผม ไปเดินดูว่ามีอะไร น่ากิน น่าสนใจบ้างอัปเดตใหม่ๆเขานะ โอ้โหแดดร้อนๆเลย เออ ไม่ร้อนบ่จ้า เอ้ยไม่ร้อนเหรอ แล้วก็ทำบุญทำทานนะเท่าที่กำลัง กำลังที่เรามีพอจะทำได้นะ อาจจะมาซื้อข้าวกิน ซื้อหา ของกินดีกว่าหาของกินมีโอ้มีขาย
ไม่รู้เดี๋ยวตามพี่เขาไปพี่เขารู้สาวสี่
คอซองคอซอง
เราต้องไปเก็บในนี้กลับ
จับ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  มีอะไรกินบ้างเออโอ้ดักแด้ ดักเด็กดักเด็ก ดักแด้นะ มะม่วง น้ำปลาหวาน ไม่มีอะไรกินแล้วเราจะเดินไป ฝั่งนู้นฝั่งนู้นอาหารของกินเยอะ เป็นยำปู ข้าวที่ก็น่ากินเลย อืมเนื้อเลย อืม หอยลายดีกว่า เอาลายมากินนะ ผัดหอยลายผัดหอยลาย ห้าสิบบาท
เอานี้กลับมา เอาปลากลับมา อันนี้กลับมา
เท่าไหร่ครับ ครับผม
แบงค์ห้าร้อย คาอยู่
ผม เราก็จะเดินไปต่อเราได้นี่หอยนะ หอยผัดหอยลายแช่ หอยลาย หอยลายหอยอย่างนี้น่ากินเลยเค็ม โอ้ ค่าเยอะไม่เอารอไม่ไหว ตรงไหนที่เรา ลูกค้าเยอะเราไม่กิน หอยลายหอยลายอู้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  จุ๊บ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  เราไม่กินหรอกหอยลายโอ้อันนี้ก็ หอย อันนี้ก็หอยแครง แครงครับผมนะ ดู แกงเห็ดทอดไข่กุ้งโอ้หอม น่ากินน่ากิน ไปดูทอดเห็ดนะ โอ้ยหอยหอยน่ากินเลย หอยนี่น่ากินนะหอยน่ากิน หอยกิน หอยคืออะไรวะหอย นะ กินให้น่ากิน มันเพิ่งตะวันอยู่นะผมว่าคนยังไม่เยอะเท่าไหร่ ว่า เขายังจัดของยังไม่เสร็จเลยทุกคน คนมันก็ยังจัดของไม่เสร็จเลย นะ จะจัดของไม่เสร็จเลย ต้มน้ำปลา ไข่ต้มน้ำปลา นี่ครับ เราก็มาถึงตรงนี้แล้วที่เดิมครับผม เราก็จะกลับมาทางที่เดิมนะ เราจะมาหาไอ้นี่ หา ไอ้นี่คุก
ไม่ใช่ตัวเองอ่ะ
ครับครับครับจะมาหาไอ้ เห็ดหอมอ๋อ ไม่ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ ก็ยังไม่เสร็จครับ ยังไม่เสร็จเลย ถ้าเราจะกินอะไรดีทีเนี้ย แมลงก็ยังไม่เสร็จ แมลงก็ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จเลย เออชอบยังไม่เสร็จเออกินอะไรดีว่า โอ้นี่ไง อ่ะเนี่ยผม อันนี้เสร็จแล้ว เอาตัวนี้สิบ เอา เอาสองชุด เอาคุก อืมโอเค สอง เราจะเอาสองชุด ชุดเท่าไหร่เนี่ย ชุดละสามสิบบาทเอาสองชุด เนาะ เดินซื้อรีโมท หกเปิด ครับผม โอเคไป เราก็จะไปต่อนะ เราจะไปเดินดูรีโมท รีโมทดีนะ มีไหม มีเราก็อาจจะซื้อนะมันถูกพอดีเราเอาตังค์มาไม่กี่บาทนะ โอเคไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ซื้อมาอันนี้ก่อน นี่ผมไปโอ้ย ไม่พอข้าวหนึ่งนะ ไม่เอาพอดี ตังค์มาไม่พอซื้อรีโมท แล้วเราก็สั่งเอาก็ได้นะโอเค ไปครับผม เราก็จะกลับแล้ว อ่ารถเราทางไหนวะนะ อ่ารถเราทางนี้เราไปนี้ดีกว่า แล้วเราจอดอยู่ฝั่งนู้น เราก็ได้เราก็ได้ของทอดกิน นี่นะครับชิมดูก่อนว่าอร่อยไหม อืมอร่อย อร่อยดี แต่ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่
ហុយហុយមកបងពីបងឡប់ឈើបងពងបងមាននៅកូនកែយប់
เราจะไม่ไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ อืมแล้วหมดยังไม่มา อืม อืมเอานะ โอเค ผม แม่ค้ากำลังตั้งตรงนี้ผมนะเพราะว่า นี่ผม ตรงด้านหน้า ดู ดูบรรยากาศกันนะ ที่เก่าเวลาเดิมเรามา โอ้วันนี้คนยังไม่เยอะเพราะว่ามันแดดร้อนนะ ไม่มีใครมานั่งแดด แดดมันส่องมาทางนี้นะครับนะเห็นไหม แดดมันส่องมาทางนี้ ไม่มีอันนี้เลย แดดมันส่อง ให้ดู ปกติ แต่ปกติคนจะนั่งเต็มเลยนะผมเพราะว่ามันแดดร้อน แดดร้อนไงก็ไม่มีใครมานั่งเดี๋ยวให้มันเย็นให้มันแบบว่าตะวันมัน ตกดินกัน เขาก็จะมานั่งกันเต็มเลยผมนะ เขามานั่งชมอยู่บรรยากาศยามเย็นๆหลังจากที่เราหลังจากที่เขาเลิกงาน กันหมดแล้ว เขาก็จะมานั่งตรง นี่ริมสระน้ำเต็มเลย อย่าได้ภาพตกลงไปนะครับตกไปนี่ก็คือเปียกหมดเลยครับผมนะขึ้นไม่ทัน ดอกไม้สวยๆเลย นี่ดอกไม้ ให้ดูบรรยากาศรอบๆฝั่งนี้ก็จะมีสนามหญ้าที่เขานั่งกัน ไปเราจะ เรามานั่งหลบลมกันนะ นี่ น้ำอ้อยเขาก็จะคั้นกันสดๆเลยนะเนาะ โอ้เก่ง เก่งสวยๆเลย อ่าเก่งสวยเก่งสวย เก่งสวยนะ สามสิบ สี่ เออเก่งก็มีไว้ เออเก่งก็มีเจ๊เจ๊ สวยสวยสามสามสามสอง เออ เอวเล็กไอ้เก่งทหารเลย ทหาร สามสองสองร้อยบาท สามเอ็ด สามห้าเออนี่สามห้าเว้ย ส่วน ส่วนสามสิบห้าบาทเออสวยเลย เออสามห้าเออน่าสุด ไปครับผม เราก็จะกลับ นี่เราได้ของกินแล้ว เราจะไปกับข้าวที่เราสั่งไว้นะ เราจะกลับละ แดดกำลังมันร้อนอยู่ครับผม ยังไม่มีคนเดินร้อนเดินได้นิดเดียวก็ก็นิดหน่อยก็ เหงื่อออกแล้วผมนะ เดินได้นิดหน่อยก็เหงื่อออกแล้วนู่นรถเราจอดอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งสนามเทนนิสนู่น โทษนะ เดี๋ยวเราก็จะ ไปรถก่อน อืม สามเทนนิส โอ้ แดดมันร้อนอยู่นะครับผมนะเขาเขาก็ยังไม่มา เราก็จะ นี่นะ เราก็จะ จับ ปัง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  ก็จะ เออแล้วก็จะไปแล้ว ครับผมนะ อ่าโอเค ก็จะไป ก็จะไปกินข้าวกันครับผมกินข้าวแล้วเรานั่งแต่เช้าแล้ว นี่เราก็จะมานั่ง ชมชมวิวกันนะ พักผ่อนผ่อนใจยามเย็นๆหลังจากเลิกงาน อันนี้วันอาทิตย์นะผมนะเราก็มานั่ง เล่นกัน นี่ที่รวมศูนย์กันนะผมนะ เราก็จะมานั่งเล่นกันตรงนี้ ก็นานๆเราจะมาอัปเดตทีนึงนะผม เดี๋ยววันหน้าเราจะมาใหม่นะผมนะ แล้ววันไหน มาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับบรรยากาศ เวลามีงานกับไม่มีงานเนี่ย บรรยากาศมันจะต่างกัน เวลามีงานนี่ก็มันก็จะคึกคืนหน่อย เวลามีงานก็จะคึกคืนหน่อย เวลาไม่มีงานนี่ก็จะโล่งๆอย่างเงี้ยผมนะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วผม หาข้าวกินกัน มาแล้วค่ะ ข้าวหอมยี่สิบบาท ไปล่ะทำไร บัว ครับผมมาถึงแล้ว